ลูกเขยมังกรบทที่ แปดร้อยยี่สิบเอ็ด มหาปรมาจารย์ลงเขา พวกเขารับปากด้วยตัวเองกับเจียตง ตอนนี้กลับกลับมาโดยมือเปล่าพวกเขาจะกล้าไปเจอเจียตงได้ยังไง แต่สิ่งแรกที่เจียตงพูดกับพวกเขาก็คือ สหายทั้งสองการพ่ายแพ้มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ต่อให้เป็นอย่างนั้นพวกเขาก็ยังรู้สึกไม่กล้าเผชิญหน้าอยู่ดี สหายทั้งสองทุ่มสุดความสามารถแล้ว ถ้าจะโทษก็คงต้องโทษไอ้เจ้าเฉินเฟิงมันเจ้าเล่ห์เกินไป เขาจะต้องใช้วิธีสกปรกอะไรสักอย่างถึงสามารถเอาชนะทั้งสองลงได้ ราวกับในที่สุดก็ได้ยินคนที่รู้ใจ หลังจากที่พี่น้องตระกูลเน่พ่ายแพ้ก็เริ่มหาเหตุผลมาโดยตลอด แต่สุดท้ายก็แค่รู้สึกว่าวิชามารที่เฉินเฟิงใช้มันแข็งแกร่งเกินไป ก็เพราะพวกเขาวิชากังฟูที่ฝึกมาเป็นตามธรรมดา เลยพ่ายแพ้ แต่ต่อให้อธิบายแบบนี้ก็แค่ทำให้ตัวเองรู้สึกดีเล็กน้อยก็เท่านั้นเอง แพ้ก็คือแพ้พวกเขาก็ยังไม่มีหน้าไปเผชิญหน้ากับคนอื่นอยู่ดี ตอนนี้พอเจียตงพูดแบบนี้พวกเขาถึงได้รู้สึกว่าเจียตงเข้าใจพวกเขา ทั้งสองท่านฉันได้เตรียมโต๊ะอาหารให้ทั้งสองท่านเรียบร้อยแล้ว เรื่องเล็กน้อยแค่นี้คงไม่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเราพังทลายลงถูกไหม ฉันยังหวังว่าอนาคตพวกท่านจะยังสามารถช่วยฉันสั่งสอนไอ้เจ้าคนชั่วนั้น คำพูดของเขาดูจริงใจมากราวกับเพื่อนแท้ที่กำลังปลอบโยนเพื่อนด้วยความจริงใจ หลายวันมานี้พี่น้องตระกูลเน่คิดหนักมาโดยตลอด จนกระทั่งรู้สึกว่าไม่มีหน้ากลับไปยังสำนักเทียนซาน และพอถูกเจียตงพูดแบบนี้ก็ไม่กล้าพูดปฏิเสธทำได้แค่ตามเจียตงไปร้านอาหาร ด้วยอำนาจของเจียตงในตะวันออกเฉียงเหนือ สถานที่ที่ใช้ต้อนรับพวกเขาแน่นอนว่าจะต้องไม่ธรรมดา นั่นเป็นหนึ่งในสถานที่หรูหราที่สุดของตะวันออกเฉียงเหนือ แต่ทั้งห้องโถงมีเพียงแค่พวกเขาสามคน ที่นี่ฉันเหมาเอาไว้แล้ววันนี้ไม่มีใครที่จะมารบกวนพวกคุณสองพี่น้อง พวกคุณจะทำอะไรก็ได้ผู้หญิงพวกนั้นเพิ่งมาไม่กี่วันนี้เอง ท่านเจียพวกเราไม่ใช่คนแบบนั้น เน่เฉินเข้าใจความหมายของเจียตง จึงพูดปฏิเสธ ได้ฉันจะเรียกให้คนมาพาพวกเธอลงไป เจียตงพูดด้วยรอยยิ้มเขาเองก็ไม่ได้ดื้อรั้งนิสัยของทั้งสองเป็นแบบนี้คงไม่สามารถฝืนใจได้แบบนั้นมันจะเป็นผลเสียแต่ท่าทางของเน่เจิ้งค่อนข้างดูคาดหวังเล็กน้อย อาหารและเหล้าถูกยกมาอย่างไวมันดูหรูหราและสวยงามซะจงทำให้รู้สึกดูมีคุณค่าตั้งแต่แวบแรกที่เห็น นี่เป็นครั้งแรกที่พี่น้องตระกูลเน่เห็นแบบนี้ การสั่งสอนที่ได้รับมาตั้งแต่เด็กทำให้พวกเขาไม่สามารถรับของพวกนี้ ท่านเจียของแบบนี้พวกเรารับเอาไว้ไม่ได้จริงๆเดิมทีพวกเราก็ยังไม่สามารถทำสิ่งที่ท่านเจียไหว้วางเอาไว้ได้สำเร็จและตอนนี้ยังให้ลิ้มรสของหรูหราแบบนี้ไม่กล้ารับเอาไว้จริงๆแต่เจียตงก็รีบพูดด้วยใบหน้าที่จริงจังว่า ของพวกนี้สำหรับฉันมันก็ไม่ได้มากมายอะไรหรือว่าพวกท่านจะรู้สึกว่าฉันเจียตงไม่มีปัญญาแม้แต่จะเลี้ยงข้าวหรือไง พี่น้องตระกูลเน่ยังคิดจะพูดอะไรอีกเจียตงก็ชิงเปลี่ยนคำพูดจากความโกรธเป็นความยิ่งดี พวกท่านลิ้มรสให้เต็มที่ฉันยังมีเรื่องที่ต้องพึ่งพาพวกท่านทั้งสองอีกหวังว่าถึงตอนนั้นพวกท่านจะไม่รังเกียจฉันก็พอแล้ว ทั้งสองต่างก็จ้องมองซึ่งกันและกันในเมื่อเจียตงพูดถึงขนาดนี้พวกเขาจึงมีแต่ต้องรับเอาไว้ และเดิมที่สำหรับพวกเขาแล้วอาหารที่หรูหราพวกนี้ก็ทำให้พวกเขาสนใจเป็นอย่างมาก เจียตงมองดูพวกเขาแล้วรินไวน์ให้กับตัวเองเขาขยับมันเบาๆแล้วค่อยๆลิ้มรสของมัน และตอนที่ข่าวร้ายไปถึงสำนักเทียนซานทั้งสำนักเทียนซานก็สั่นไหวขึ้นมา ผู้หญิงที่ตกเก้าอี้แม้แต่การหายใจก็ยังผิดปกติเธอร้องไห้เรียกชื่อของเน่เจิ้ง มันจะไม่เจ็บปวดได้ยังไงตั้งท้องลูกมาสิบเดือนจู่ๆก็หายไปแบบนี้เธอร้องไห้พร้อมร้องเรียกชื่อหวังให้ฟ้าได้ยิน และผู้ชายที่ยืนอยู่ข้างๆมีสีหน้าที่จริงจังผู้หญิงร้องไห้พร้อมกับบอกว่าหัวใจของเขาแข็งกระด้างมากแต่ว่าข้างในจิตใจของเขาไม่สามารถแสดงออกมาเหมือนกับภรรยาของตัวเองได้ความจริงข้างในใจของเขาแทบจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆแล้ว เขาซักถามคนที่มาส่งข่าวคนนั้นว่า สิ่งที่เจ้าพูดมาเป็นความจริงงั้นเหรอ ไม่กล้าพูดโกหกคุณท่านเน่แม้แต่น้อยตอนที่คุณชายของพวกเราเจอกับคุณชายตระกูลเน่ทั้งสองตามร่างของพวกเขาก็เต็มไปด้วยบาดแผลสาหัสหลังจากที่ส่งไปโรงพยาบาลเพียงไม่นานก็ไม่สามารถช่วยเอาไว้ได้แล้ว เน่หวาเซิงพูดอะไรไม่ออกภรรยาที่อยู่ข้างๆร้องไห้หนักมากเขายังต้องปลอบใจอีก เจ้าไม่ต้องร้องแล้วข้าจะต้องให้ความเป็นธรรมกับลูกของพวกเรา ยังจะคืนความเป็นธรรมอะไรอีกพอเจ้าคืนความเป็นธรรมแล้วลูกของเราจะกลับมาได้ไหม ลูกชายที่น่าสงสารของแม่ ถึงแม้ภรรยาจะพูดแบบนี้แต่เน่หวาเซิงจะปล่อยให้เรื่องนี้จบแบบนี้ไม่ได้ ตอนนี้ทางด้านพ่อแม่ของเน่เจิ้งก็มีสถานการณ์คล้ายๆกันพวกเขาคงนึกไม่ถึงว่าลูกชายสิบกว่าขวบของพวกเขาจะหายไปแบบนี้พวกเขามีลูกชายแค่คนเดียวความเจ็บปวดจากการสูญเสียลูกมันมากยิ่งกว่าทางด้านพ่อแม่ของเน่เฉินพวกเขายังมีลูกสาวอีกหนึ่งคน แต่มันไม่สามารถเทียบได้ว่าใครเจ็บปวดกว่ากัน แต่ว่าความเจ็บปวดนี้ทุบอยู่ในอกของมหาปรมาจารย์ทั้งสองตอนให้จะฝึกฝนมาถึงขนาดนี้พวกเขาก็ยังไม่สามารถรับมันได้ ค่อยๆปลอบภรรยาของตัวเองหลังจากที่พวกเธอเหนื่อยจนนอนสลบไป ในที่สุดตอนนี้ก็มีเวลาให้พูดคุยกัน น้องเฟิงเจ้ามีความคิดเห็นยังไง ข้างในศาลาหลังสำนักเทียบซานเน่หวาเซิงพูดกับน้องชายแท้ๆอย่างเน่หวาเฟิง ยังจะมีความคิดอะไรอีกไอ้เจ้านั่นข้าจะต้องหั่นมันเป็นหมื่นหมื่นชิ้น เอาหัวของเขาไปไว้หลุมศพของลูก เน่หวาเซิงมองน้องชายตัวเองที่กำลังโกรธอยู่ เดาไว้แต่แรกแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้ แต่เขาก็ยังถามด้วยความสงสัย ข่าวที่ได้มาจากตระกูลเจียพวกเราเองก็จะเชื่อแบบนี้ไม่ได้ รอพรุ่งนี้พวกเราไปตรวจสอบศพเด็กทั้งสองคนก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกที ข้าเองก็รู้แต่มันจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้เฉินเฟิงอย่างแน่นอน เขาประลองกับเด็กทั้งสองคนทุกคนต่างก็รู้เรื่องนี้และบนโลกนี้คนที่สามารถทำร้ายเฉินเอ๋อไรได้มีเพียงไม่กี่คน เน่หวาเซิงเข้าใจความหมายของเน่หวาเฟิง ตอนนี้เน่เฉินถึงขั้นหัวจิ้งชั้นสูงสุดแล้ว คนธรรมดาไม่สามารถเข้าใกล้ได้ด้วยซ้ำ และข่าวที่ทุกคนต่างก็พูดว่าเฉินเฟิงสามารถเอาชนะพี่น้องทั้งสองได้ก็เป็นการยืนยันแล้วว่าเฉินเฟิงสามารถฆ่าพี่น้องทั้งสองคนได้ แต่เน่หวาเซิงก็ยังมีความลังเล ทางด้านซินเอ๋อเป็นยังไงบ้าง ซินเอ๋อเป็นภรรยาของเน่หวาเฟิงเน่หวาเซิงพอนึกถึงความเจ็บปวดของภรรยาตัวเองแล้ว ก็คิดว่าทางด้านเน่หวาเฟิงก็คงไม่ต่างกัน ร้องไห้จนเหนื่อยจากนั้นก็หลับไปแต่จิตใจไม่ปกติคิดว่าพรุ่งนี้ก็ยังเหมือนเดิม ข้าเองก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดข้าออกไป นางอาจจะคิดสั้นก็ได้ เน่หวาเซิงเองก็ถอนหายใจทางด้านของเขาเองก็เหมือนกันแต่ก็ยังต้องพูดออกไปอยู่ดี ให้เสี่ยวยู่ไปอยู่เป็นเพื่อนซินเอ๋อเถอะ เดิมทีนางก็สนิทกับซินเอ๋ออยู่แล้ว ช่างเถอะพี่สะใภ้เองก็คงไม่ต่างกันทางด้านซินเอ๋อข้าจะคิดหาวิธีก็แล้วกัน งั้นก็ได้แต่ว่าข้าคิดไปคิดมาพวกเราสองพี่น้องอยู่ที่ภูเขาคนหนึ่งเถอะ พวกเราไม่สามารถออกไปพร้อมกันได้ เน่หวาเฟิงอึ้งไปสักพักเขาไม่ได้ปฏิเสธเขารู้ดีว่าสิ่งที่พี่ของเขาพูดออกมาก็ถูก ที่นี่ต้องมีคนค่อยดูแลผู้หญิงทั้งสองคนก็ต้องมีคนให้พึ่งพา แต่เขาก็พูดอย่างหนักแน่นว่า ข้าจะเป็นคนลงไปเองข้าจะต้องเป็นคนจับคนร้ายที่ฆ่าเด็กทั้งสองด้วยมือตัวเอง เอาเลือดของพวกมันไปไหว้หลุมศพของเด็กทั้งสอง ล้างแค้นแทนพวกเขา เดิมทีเน่หวาเซิงอยากให้เน่หวาเฟิงอยู่ที่นี่ แล้วเขาจะเป็นคนลงไปเอง แต่พอเห็นความร้อนรนของน้องชายตัวเอง เขาจึงมีแต่ต้องยกเลิกความคิดของตัวเอง ทำได้แค่บอกว่า เจ้าระวังให้ดีถึงแม้วรยุทธ์ของเจ้าจะอยู่ในระดับมหาปรมาจารย์ แต่ว่าโลกด้านล่างวรยุทธ์ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ แปดร้อยยี่สิบสอง ดับความคิด